อยู่เงียบๆกับครอบครัวภรรยา เคยอยากมีลูกแต่ตอนนี้ไม่ค่อยตอนนี้คือแต่แต่ก่อนจะคิดในหัวตัวเองว่ายังไงชีวิตนี้ก็จะมีลูกแต่ตอนนี้ไม่แน่ใจแล้ว เพราะว่า คือคือผมเชื่อว่าปลายทางชีวิตผมผมเพื่อนผมอาจจะเข้ามาแล้วก็ผ่านไป ผมว่าไม่มีใครอยู่กับเราไปตลอดผมคือคือแม่ผมอะ จะบอกตั้งแต่เด็กๆว่าคนที่อยู่กับมึงไปตลอดสุดท้ายคือครอบครัวเขามีเพื่อนมาเยอะแยะ วันนี้ก็แทบไม่ได้คุยกันเลย ผมไม่ได้บอกว่าผมจะไม่เหลือเพื่อนแต่ผมแค่ไม่ได้ไปยึดติดกับมันแต่สิ่งที่ผมรู้สึกว่าจะอยู่กับผมจริงๆเลยอะคือครอบครัวผม ซึ่งก็คือคู่ชีวิตผมเอ่อพ่อแม่พี่น้องผมไม่มีใครอยู่ยืนยาวตลอดเหมือนกันแต่ภาพที่ผมเห็นตอนบั้นปลายของผมคือผมอยู่กับภรรยาของผมไม่ว่าจะมีลูกหรือไม่มีลูกก็ตามแต่เป็นคนที่เป็นเพื่อนสนิทที่สุดของผม เป็นคนที่ ร่วมทุกข์ร่วมสุขทำให้เรามีความสุขพร้อมจะ แชร์ experience ทุกอย่างไปด้วยกันกับเรา แบบว่า มีบ้านริมมีบ้านแบบมีบ้านสวยๆทั้งหลังนึง
อืม
มีแบบมีของทุกอย่างที่ชอบอยู่ในบ้านเลี้ยงหมาเลี้ยงแมวเลี้ยงม้าเลี้ยงปลาเลี้ยงนกอะไรก็เลี้ยงไป แล้วก็ มีความมั่นคงทางการเงิน
อืม
มีความมั่นคงทางการเงิน อยากทำงานก็ทำไม่อยากทำก็นอนอยู่บ้าน แล้วก็ไปเที่ยวรอบโลกให้ได้มากที่สุด ไปกินอะไรที่อยากกินหรือไม่อยากกินก็ตามไปลองกินไปลอง activity ทุกอย่างไม่อย่างแบบผมเป็นมนุษย์ที่อยากจะลองทุกอย่างสักหนึ่งครั้งในชีวิต
อืม
ผมอยากจะมีเพื่อนสักคนหนึ่งแล้วไปลองทุกอย่างด้วยกัน
อืม
แต่ทุกอย่างต้องใช้เงิน ใช่เนี่ยมีเพื่อน บ้านสวยๆเงินเที่ยวแล้วก็ตายแค่นั้นครับ
อ่า อ่า
นั่นคือความสุขบั้นปลายผม
ยอดเยี่ยมคิดว่าจะเกษียณการทำงานของเราในสักกี่ขวบคะ
ผมไม่อยากใช้คำว่าเกษียณแล้วกันผมจะใช้คำว่าเลิกวิ่ง ผมจะเลิกผมว่าผมจะเลิกวิ่งตอนสามสิบห้า
โอ้ เร็วไปไหม
เพราะตอนนี้ผมวิ่งเหนื่อยมากครับ คือผมวิ่งแบบเพราะว่าผมเห็นตอนตัวเองตอนสามสิบห้าว่าผมแบบผมไม่เลิกวิ่งคือมันต้องไม่มีอะไรมาทำให้ผมรู้สึกว่าแบบต้องไม่รู้สึกผิดกับตัวเองที่จะนอนอยู่เฉยๆหนึ่งเดือนนะครับใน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 สิบปีผมจริงๆผมมี
โอเคโอเค
plan อะไรห่วยมากมายธุรกิจต่างๆอะไรเงี้ยแต่ว่าในสิบปีผมต้อง set set ทุกอย่างให้เสร็จที่มันวิ่งด้วยตัวมันเองได้โดยที่ไม่ต้อง need ผมขนาดนั้น
อืม
คือต้องมีทีมที่ดีต้องมีโครงสร้างที่ดี มีเพื่อนที่ดีอะไรเงี้ยเพื่อให้เพื่อให้แบบทุกอย่างมัน run ไปได้ด้วยด้วยตัวมันเอง แล้วก็ผมก็จะดูมันอยู่ห่างๆ ผมอยากที่จะ นอนอยู่ ชายหาด อีกขอบหนึ่งของโลกหรืออะไรก็ตามแล้วแบบว่าแค่แบบ เออเอออันนั้นคือความฝันของผม
อ่าก็เปลี่ยนจากวิ่งมาเดินบ้างมานอนบ้าง
เดินบ้างนอนบ้าง วันแต่ถ้าวันไหนอยากจะวิ่งก็จะลุกขึ้นมาวิ่งแต่คือทุกอย่างมันต้องไม่ถูกกดดันแล้วมันต้องเป็น
เออ มัน
มันต้อง drive ด้วยความสุขตอนนี้มันคือมีความ
เนาะ
drive ด้วยหน้าที่เพราะว่าเรายังไม่ถึงจุด ที่หยุดวิ่งได้ในในความคิดของตัวเองอะไรเงี้ยครับ
อืม